สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่ บ้านประคำนะครับผมอำเภอคงนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับบ้านงิ้วแล้วก็ขามสแกแสงนะครับผม วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์เราได้มาติดตั้งนะครับ <coughs> เป็น submerse ของแอนโดโลนะครับของแรง 1,100 วัตต์นะครับผมแรงครึ่งครับ <coughs> วันนี้เรามาติดตั้งนะครับวันนี้กำลังทดสอบน้ำอยู่นะครับทีมงานกำลังทดสอบน้ำอยู่นะครับใช้แผง4แผงนะครับผม เราใช้แผงของพานาโซล่านะครับผม 415 วัตต์ นะครับผม4แผงนะครับผมน้ำไหลตอนนี้ทดสอบน้ำอยู่ครับน้ำก็ไหลอยู่ต่อเนื่องครับอันนี้น้ำ submerse ตัวนี้จะได้น้ำ13 คิวนะครับ <coughs> อันนี้จะสูบลงบ่อนะครับ อันนี้โครงสร้างนะครับ โครงสร้างของเราเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับเชื่อมอย่างดีอันนี้เราสูบลงสระนะครับ <coughs> นะครับ อันนี้ทีมงานของเราอันนี้เราพ่นสีนะครับอันนี้เป็นสีรองพื้นอยู่นะครับนะเดี๋ยวเราจะขึ้นแผงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ 0839154536 นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผมอำเภอคงนะครับ ต่อเรามาได้ บริการดีมีงานตลอดนะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์เรานะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ อันนี้ทีมงานกำลังจะพ่นสีนะครับให้ดูนิดนึงนะครับ นะครับโครงสร้างนอกจากเป็นเหล็กกัลวาไนซ์แล้วนะครับเรายังพ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกทีนึงนะครับรับประกันโครงสร้างสวยงามแข็งแรงแน่นอนครับ แข็งแรงครับผม อันนี้ทีมงาน